ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับโตเมอร์ เลยครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครที่เก่งที่สุด ก็ว่าได้เลยนะครับอยู่ในระดับ Mythic นะครับผมหรือตัวสีแดงนั่นเองนะครับผมเจ้าตัวนั้นก็มีชื่อว่า Solar Flare TV Man นะครับก่อนเราจะไปดูนะฮะขอความร่วมมือคนดูทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยละกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยครับ Let's go โอเคครับทุกคนนะฮะก่อนที่เราจะมีตัวนี้ได้นะครับเราจะต้องฟาร์มนะฮะ ฟาร์มอีเวนต์นี่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงเลเวล60นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย tier 60นะฮะก็ค่อนข้างยากเลยไม่สามารถใช้สคริปต์ได้นะฮะจะต้องเล่นเองเท่านั้นนะครับมันจึงมีมูลค่าและ damage ที่สูงที่สุดนะฮะในระดับ Magic เลยนะครับผม นะ Mythic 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 โอเคครับทุกคนมาดูกันเลยดีกว่านะครับแต่คนดูไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมพี่ถึงมีนะฮะเพราะว่าพี่เท่ไงพี่เทพไงชื่อก็บอกแล้วมหาเทพแบงค์แบงค์นะฮะเราเล่นเราเล่นเราเล่นนะครับพี่ก็ฟาร์มอีก ID หนึ่งนะครับเพราะว่า ID นี้นะครับเอาไว้โพสต์ออฟฟิศนะครับผมหรือไม่ก็เอาไว้ทำคอนเทนต์นะครับไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะแต่ก็พยายามจะเล่นให้มันครบแล้วกันนะครับขอเวลาไม่นานแล้วกันเนาะ อ่ะคนดูครับมาดูกันดีกว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูในเกมกันนะครับผมมาดูเจ้า Solar Flare TV Man กันนะครับระดับ Mythic นะฮะตี AOE นะครับผม splash นะครับ damage 15,000 นะครับ แล้วก็ตันอยู่ที่ 70,000 นะครับผมดูนะแล้วก็ตามด้วย base range นะครับ6นะครับเริ่มต้น 6 จบด้วย 8 ครับผม range นะครับกว้างนะครับความกว้างของ unit ตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ 25 นะครับไปถึง 60 นะครับผมแล้วก็ cooldown เริ่มต้นอยู่ที่ 2 ครับผมไปตันอยู่ที่ 0.2 นะครับผมแล้วมาดูตรง DPS ครับ 7,500 นะครับโอ้โหแค่เริ่มต้นก็ 7,500 แล้วโคตรดีโคตรตึงนะฮะและตันอยู่ที่ 90,000 นะฮะคนดูนะอ่ะมาดูครับการลงตัวละครนะครับจะอยู่ทั้งหมด 5,000 เหรียญนะฮะโอเคจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ
โอเคนะครับทุกคนพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอกับหน้าตาแอปนะครับผมชื่อแอปว่า UG Phone นะครับผมนะครับก่อนอื่นเลยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนเลยครับทุกคนเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับลองใช้โทรศัพท์คลาวด์ทันทีนี่นะครับนี่ของพี่ก็ใช้มาสักพักแล้วนะครับมาบอกต่อนะครับน้องๆนะครับแล้วก็เข้าไปที่มีนะฮะนะครับผมสำหรับใครที่นะครับต้องการจัดแบบมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับผมเติมก่อนเลยนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่หรือว่าไม่เคยใช้บริการนะครับผมสามารถนะครับผมกดลิงก์ของพี่ใช้คำสั่งเชิญได้เลยนะครับก็จะได้เพชรพิเศษนะครับผมนะเข้ามาที่คำสั่งซื้อครับและเราก็เลือกเลยครับน้องชายอยากได้แบบไหนนะครับอยากได้แบบแรงๆนะครับพี่แนะนำเป็น SVIP นะครับ Super เลยนะครับผมแต่ของพี่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ GVIP นะครับผมก็สามารถใช้ตามกันได้เลยนะครับพอเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับน้องๆก็สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับเราจะเอาสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวัน Japan ได้เลยนะครับแต่พี่แนะนำเป็นสิงคโปร์ดีกว่าเพราะว่ามันใกล้ประเทศเรานะครับอ่ะแล้วลอง test สัก7วันดูก็ได้ครับเนี่ยลอง test สัก7วันมันก็ไม่แพงมากแต่สำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่อ่ะมันก็จะได้คุ้มกว่านะครับน้องๆอ่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันพอซื้อไปปุ๊บหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับคนดูนะเข้าไปที่อุปกรณ์ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเป็นนี่เลยนะครับผม นี่เราเข้ามาเลย เปิดให้ดูแบบนี้เลยนะครับคนดูอ่ะแล้วก็สามารถล็อกอินผ่าน Google Play Store ได้นะครับผมแล้วก็โหลดตรงโหลด Roblox โหลดอะไรก็ได้ AFK นะครับผมก็ใช้อยู่นะฮะนี่เลยนะครับง่ายๆนะครับประมาณนี้นะครับน้องๆถ้าใครสนใจก็ลองดูใต้คลิปดูแล้วกันนะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ รับชมสิ่งที่น่าสนใจต่อได้เลยครับ โชคดี
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เราจะฟาร์มเงินกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตฟาร์มเงินกันไปยาวๆเลยแล้วกันนะเดี๋ยวพออัพตัวละครอะไรเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ฟาร์มเงินมาได้สักพักแล้ว ได้เวลาลงเจ้า Solar Flare TV Man นะครับผมค่าเงิน 5,000 นะครับ มาลงตรงนี้เลยนะฮะโอ้โหคุณดูฮะ ตัวไม่ใหญ่นะฮะตัวเล็กนะครับ แล้ววงก็โอ้โหพอสมควรเลยนะฮะอ่ะมาดูกันครับเลเวลแรกนะฮะหรือเลเวลที่1นะครับเป็นตัวสีเหลืองๆนะ มีเอฟเฟกต์อะไรไหมเนี่ย มีประกายนะครับ ประกายสีเหลืองๆเหมือนโซล่านะฮะ การโจมตีของเขาเป็นการที่ เอาเราปิดเอฟเฟกต์เหรอเนี่ย low effect เหรอ อ๋อ เป็นการโยนออกไปนะฮะ โยนไฟออกไปนะครับทุกคน อ๋อ โยนลูกไฟออกไปครับ โอเค แต่น้องหลับนะ น้องไม่กัน stun นะครับ น้องไม่กัน stun นะ โอเคครับ มาดู damage นะครับทุกคน damage จะอยู่ที่ 15,000 นะครับผม rate 25 ครับ cooldown 2นะครับผม โอ้โห น้องหลับนะ โอ้โห มา โอเคครับ อัพเลเวลที่2นะครับผมใช้เงิน 10,000 บาทนะครับไอ้ 10,000 เหรียญนะครับ ขออภัย อัพไปเลยครับผม 1 อุ้ย เลเวล2นะครับ วงกว้างขึ้นนะฮะ เหมือนจะตีรอบๆด้วยนะฮะ 360 องศาเลยเนี่ย โอเคนะครับผมเหมือนน้องจะเป็นการขว้างลูกอะไรออกไปนะครับ ลูกแสงพระอาทิตย์โซล่าเนี่ยคนดูเห็นปะ เห็นปะเออนะครับ ไม่ธรรมดานะ มาดูในส่วนของ damage ครับ นะฮะ damage 3,000 30,500 โห วงกว้าง 35 ครับ cooldown 2นะฮะ แล้วก็ 6นะครับ มาดูเลเวล1แตกต่างกันยังไง นี่นะครับ เหมือนจะหลังค่อมลงปะเลเวล2เหมือนจะหลังค่อมปะ เลเวล1เหมือนจะแบบไม่ค่อมหรือผมคิดไปเองไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อ่ะโอเคครับแล้วก็มาอัพเป็นเลเวล3นะครับใช้เงิน 20,000 เหรียญนะฮะอ่ะไปครับ โอ้โหนะฮะเลเวล3ครับทุกคนมาดูกันครับ เลเวล3นะฮะก็ damage อยู่ 70,000 นะฮะไม่ธรรมดาเลยครับ damage 70,000นะครับ rate 50นะครับผม cooldown 2นะ cooldown ยังเหมือนเดิมนะยังไม่ต่างอะไรกับเวล2นะคุณดูเห็นปะ ไม่ต่างกันเยอะเลยครับ rate แค่กว้างกว่าเห็นปะ rate กว้างมาหน่อยนะครับเนี่ยนะนี่คือเลเวล2นะครับอันนี้คือเลเวล1เนี่ยเห็นไหมครับ นะฮะไม่ต่างกันมาก cooldown 2เท่าเดิมครับ อ่ะต่อไปครับเราก็จะมาอัพเป็นเลเวล4นะครับผมใช้เหรียญทั้งหมด 40,000 เหรียญกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะระหว่างนี้เราก็ให้น้องฟาร์มไปก่อน ไหวอยู่นะครับผมเราก็จะขาย golden ละ ก็ 40,000 เลยนะ คนดู damage พอใช้ได้เลยนะครับเนี่ย toilet ก็เยอะนะครับผมรู้สึกว่า toilet เยอะขึ้นนะเยอะกว่าเมื่อก่อนนะ เนี่ยโอเคนะครับผมไป อัพครับ อุ้ย เลเวล4ครับทุกคนมีสีเหลืองๆโผล่มาด้วยฮะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เหมือนจะเป็นอะไรวะ เออนะ เหมือนจะเป็นเอฟเฟกต์หรือเปล่า แบบมาอยู่ใกล้ๆแล้วจะตุยอะไรเงี้ยผมขอขายกินนะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง โอ้โหนะครับ เป็นการที่เราโยนโซลาร์เซลล์นะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ เป็นการที่เราโยนโซล่านะครับผมเอ้ยติดสถานะเผาผลาญด้วย คุณดูครับ burn ครับ burn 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 นะดูไหมเนี่ยเขาโยนไปหนึ่งครั้ง burn เลยนะ มีตัวข้างหลังติดด้วยนะฮะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของ damage นะฮะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้70,000เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้70,000คุณลบ52ออกทำไมอะ52,000ออกทำไมอะ มันต้องเพิ่มหรือเปล่า โอ้โหเลเวล3เลเวล48,000แล้วมันต่างยังไง มันต่างกันยังไงครับเลเวล3ดีกว่าเลเวล4ครับทุกคน cooldown ต่างกัน โอ้โห มีแค่ cooldown เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ rate เพิ่มมา10กว้างแล้วก็มีนี่ขึ้นมา โอ้โห เลเวล3ดีกว่าไหม เออ นะฮะ นะครับผมแบบอะไรครับเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ ก็มาดูครับ damage 18,000นะครับผม rate 60 cooldown 0.2 ครับ เอาจริงๆนะ ใช้ตัวเดียวก็อาจจะผ่านในด่านของ Toilet City ก็เป็นได้นะฮะ อ่ะเรามาดูกันครับ ผมจะอัพแค่2ตัว ดูนะฮะ แต่ผมชอบตัวนี้ดี ดูมันดูแบบคลาสสิกดีนะครับ มันเหมือนแบบจิ้งจอกเก้าหาง เหมือนใน map All Star Tower Defense ที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะ ผมชอบนะครับ มันคล้ายๆดีนะครับ ก็น่ารักดีนะครับ น้องตัวนี้นะครับผมทำมาดีอ่ะ เอาง่ายๆนะครับผมตั้งใจทำมากนะครับ มีออร่าด้วย แล้วเหมือนจะแบบมีไฟด้วยนะ คุณดูลองสังเกตนะ ลองสังเกตดูตัวนี้เห็นปะมันจะไม่ได้มีไฟ เอ้า ผมคิดไปเองอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ผมคิดไปเองอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ โอเคครับ ผมก็อัพเป็นเลเวล2นะสักตัวหนึ่ง เนี่ยดูนะครับ อ่ะเลเวล2ก็โยนไปแล้วนะ อ่ะเลเวล2ก็โยนไปแล้ว เนี่ยเผาผลาญหมดเลยครับ เป็นอะไรที่แบบ โอเค พอเข้าใจได้นะครับ เราก็จะไม่ว่าเขานะว่าผู้พัฒนาเขาอาจจะทำผิดก็ได้นะครับผม ใช่ไหมใช่ไหมเออ ผู้พัฒนาเขาอาจจะทำผิดก็ได้ครับ ยังไงก็รอดูแล้วกันนะครับ รอดูแล้วกัน โอ้โห ดูดิ ไวอยู่นะ คนดูไวอยู่นะ เออ ไวอยู่นะ ใครบอกช้า ใครบอกช้า แต่เสียงเดียวคือน้องหลับนี่แหละ เสียงเดียวคือน้องหลับเนี่ยแหละผมเครื่องอยู่อย่างเดียวฮะ นะครับผมเป็นแถวแล้วเห็นไหม อ่ะโอเคครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะผ่านด่านหรือเปล่าครับคนดู wave 43ครับเราจะ auto click ดูนะ ดูเท่มากเลยอ่ะผมชอบอ่ะ อุ้ยดูดิโคตรเท่ ทีนี้เราก็ปล่อยให้น้องฟาร์มไปเลยนะครับแบบยาวๆ เหมือนแบบน้องโยนไปด้วยแล้วมันเกิดไฟฟ้าสถิตไปด้วยนะครับแล้วเกิดเผาเห็นปะเห็นตรงนี้ไหมครับมันจะเกิดการเผาเห็นปะ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับเข้าใจทำนะเดี๋ยวส่วนเลเวล40เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่กดแชร์ก็รบกวนนิดนึงนะครับแวะไปกดให้ผมนิดนึงจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะแล้วก็เร็วๆนี้นะครับใกล้อัปเดตแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีตัวละครมาแจกเหมือนเดิมนะครับเช่นเคยนะครับคุณดูนะ คิดถึง คอนเทนต์ที่เป็นเปิดจดหมายไหมล่ะเดี๋ยวเปิดจดหมายกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายๆอย่างเลยนะ นี่ก็เว็บ 46 แล้วอ่ะทีนี้ผมก็จะปล่อยให้น้องฟาร์มไปเลยแล้วกันนะครับ ไปสู้เขาเจ้า Solar Flare TV Man จัดการจัดการ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิวตัวละครนะฮะที่ชื่อว่า Solar Flare TV Man นะครับตอนนี้มีทั้งหมด 279 นะก่อนรีวิวก็มีประมาณ 270 นะครับตอนนี้ก็มีไป 9 ตัวละเพิ่มมา 9 ตัวแล้วก็ตั้งใจเล่นนะครับผมคิดว่าน่าจะเสาร์อาทิตย์นี่แหละคนดูน่าจะเล่นกันเยอะนะครับก็น่าจะมีหลายตัวละครละโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับหวังว่าคนดูจะกลับมาเล่นกันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับคนดูบ๊ายบายครับบ๊ายบาย ขมุย